ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ตอนนี้อยากได้ Xpander ตัวคอร์สแบบนี้ คันนี้จองร้อยเดียว เครดิตดีใช้เงินออกรถ0 บาท เครดิตดีเกิน 2 ปีขึ้นไป ได้รับดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.99 ขอมาจัดให้ครับทำตามคอมเมนต์ของคุณลูกค้าเลยนะฮะ ใครที่กำลังอยากได้ Xpander อยู่นะครับ ตอนนี้อันว่าน่าจะมี Xpander ที่ดีที่สุดเป็นมือสองราคาดีตัวรถสวย และสภาพน้องป้ายแดงทุกคันนะฮะ เดี๋ยวพามาดูคันแรกก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวคอร์ส 1.5 GT Cross นะครับ ตัวโฉมก่อน Minor Change สังเกตได้จากตัวไฟนะฮะ ออปชั่นทุกอย่างคือจัดเต็มหมดภายในมีการออกแบบสวยงาม มันจะแตกต่างจากตัวปกติอย่างชัดเจน ตัวนี้นะครับ รถจะเป็นปี 2020 ราคาตั้งขาย 649,000 บาท คันนี้เลขไมล์จะอยู่เพียงแค่ 80,000 โลนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ตอนนี้อยากได้ Xpander ตัวคอร์สแบบนี้ คันนี้จองร้อยเดียว เครดิตดีใช้เงินออกรถ0 บาท เครดิตดีเกิน 2 ปีขึ้นไป ได้รับดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.99 งั้นมาดูตัวนี้กันต่อครับ อันนี้มันจะเป็นไฮไลท์หรือว่าจุดของ Xpander ที่ใหม่ที่สุดของเรานะตอนนี้ ตัวนี้จะเป็นปี 23 เน้นเลยนะฮะ ปี 2023 นะครับ เป็น 1.5 GT Cross เหมือนกันแต่เป็นตัวปัจจุบัน สิ่งที่มันแตกต่างกันอย่างชัดเจนนั่นคือจะเป็นในเรื่องของเบรกมือไฟฟ้า ระบบปรับอากาศจอทัชสกรีนพวงมาลัยอะไรต่างๆ แบบนี้สวยงามนะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวภายในตรงนี้กันนิดหนึ่งพวงมาลัยเนี่ยสำหรับตัวคอร์สเนี่ยมันจะเหมือนกับของปาเจโร่เลย เนี่ยดูดิฮะ ภายในสวยนะครับ ออกแบบมาแบบดูดีเลยอะแอร์เป็นแบบปรับออโต้มีเลขดิจิตอลเบรกมือไฟฟ้าออโต้เบรกโฮตัว cruise control และก็จอเนี่ยปรับเปลี่ยนใหม่เป็นจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ มี Android Auto และก็ Apple CarPlay นะครับ ส่วนคันนี้เนี่ยรถปี 2023 ไมล์จะอยู่ที่ 11,000 โล เน้นเลยนะฮะ 11,000 โล ราคาตั้งขายนะครับ 769,000 บาท รถปี 23 ไมล์หมื่นเดียว 769,000 บาท ตัวนี้ถูกกว่าป้ายแดงโคตรเยอะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถด้วย เครดิตดีเหมือนกันนะ ใช้เงินออกรถ0 บาท จองร้อยเดียว ประกันภัยมีให้ด้วยเหมือนกันนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดถามว่าตัวธรรมดา ราคา soft ๆลงมามีไหม มี นี่คือตัว 1.5 GT แต่ไม่ใช่เป็นตัวคอร์สเป็นตัวแบบปกตินะครับ แต่ GT เนี่ยก็คือจะเป็นตัวท็อปสุดเกียร์ออโต้เครื่อง1,500เหมือนกัน คันนี้จะเป็นรถปี 2022 ไมล์ 90,000 โล ราคาตั้งขายเนี่ย 649,000 บาท สิ่งมันแตกต่างกันอย่างชัดเจนก็คือจะเป็นในเรื่องตัวราคาแล้วก็ตัวชุดแต่งค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างตัวนี้คือจะเป็นตัวแบบธรรมดา แต่มีเบรกมือไฟฟ้าเหมือนกับตัวคอร์สเหมือนกัน เพราะนั้นเนี่ยของตอนนี้ของเราจะมีทั้งตัวโฉมใหม่ และก็จะมีทั้งตัวโฉมเก่า ให้กับคุณลูกค้าพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้เลือกเป็นเจ้าของกัน ตัวนี้จอง100เดียวครับ ออกรถ0 บาทได้ warranty ศูนย์เอาแบบจริงๆเลยนะ ยังเหลืออยู่แบบเต็มๆนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเอาแบบราคา soft ลงมาก็คือจะเป็นคันนี้ ตัวนี้จะเป็นปี 2020 599,000 บาท 599,000 บาทครับ รถ MPV รถครอบครัวขนาดกลาง น่าใช้ในปัจจุบันตอนนี้ อันดับหนึ่งถ้าเกิดเป็นมือสองก็ต้องยกให้กับ MITSUBISHI XPANDER ตัวนี้ 1.5 GT เหมือนกันนะฮะ ไมล์ 100,000 โลคราวนี้จะให้ดูตรงนี้อย่างครับ อันจะหยิบตรงนี้ให้ดูอย่างหนึ่ง Xpander ของเรา 4 คันเนี่ยจะมีการตรวจสอบจากบริษัทวันทูคา ซึ่งมันจะเป็นการตรวจสอบรถยนต์มือสองที่ควรจะมีในปัจจุบันตอนนี้ เขาเรียกว่าเป็นมาตรฐานหลักตามสากลที่ในประเทศเราเนี่ยถ้าเกิดเป็นไปได้ควรที่จะตรวจ ถามว่าวันทูคาคืออะไร เขาเป็นเว็บไซต์ขายรถยนต์มือสอง แต่เขาก็มีประสบการณ์และผู้เชี่ยวชาญที่ทำงานเกี่ยวรถยนต์มือสอง ซึ่งมีความรู้ความสามารถ เขามาตรวจรถให้เรา ซึ่งเป็นอะไรที่ สำหรับคนยุคใหม่ ต้องการความมั่นใจต้องการรายละเอียดที่ครบถ้วนชัดเจน หรือว่าต้องการรู้ว่ารถเนี่ยเกรดอะไร ตัวนี้เนี่ยมันจะมี 2 แบบปริ้นออกมาเป็นกระดาษ A4 ปริ้นสีแบบนี้ได้ หรือจะเอาเป็นตัวไฟล์ PDF บอกได้ เดี๋ยวตรงนี้ส่งให้100 กว่าจุดนะฮะ เพราะฉะนั้นทั้งหมด 4 คันนี้เนี่ยจะมีการตรวจสอบแบบนี้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นตัวคอร์สหรือจะเป็นตัวธรรมดา 2 คันนี้ ขึ้นชื่อ Xpander ครับ นี่คือรถครอบครัวขนาดกลางที่น่าใช้ สำหรับในช่วงหลังสงกรานต์มานี้หลายคนน่าจะทราบกันดี อากาศร้อนมาก เดินทางก็ลำบาก เหนื่อยกับการทำงานแล้วอย่างเดียวก็ไม่พอ ต้องมาเหนื่อยกับการเดินทางอย่างนี้อีกหรือ บางคนเนี่ยมีครอบครัวกำลังเริ่มต้นสร้างครอบครัว แต่ยังไม่มีรถใช้งานในครอบครัว Xpander นี่ไงครับ มาเอา Xpander ของปฏิพัทธ์ออโต้ไปได้เลยสำหรับ 4 คันนี้ให้จอง100เดียว เครดิตดีออกรถ0 บาท แล้วก็รับประกันหลังการขาย เครื่องเกียร์ 6 เดือน 10,000 กิโลครับ พร้อมกับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ตั้งศูนย์ถ่วงล้อ ระบบไฟเช็คให้หมด สามารถทดลองขับฟรีได้ที่โชว์รูมปฏิพัทธ์ออโต้ ใครที่สนใจนะฮะโทรติดต่อได้เลย 0891104954 0891104954 หรือว่า Line แอดปฏิพัทธ์ออโต้ก็ได้นะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับ 4 คันนี้อยู่ทุกจังหวัดออกได้หมด ขอให้บอกว่าอยากมีรถครอบครัวใช้ ติดต่อเรานึกถึงอันจัดให้ตามคำขอ และเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ